หนู ลูกน้องไม่มีอีก พรุ่งนี้กำลังมาอีกหนึ่ง พรุ่งนี้มาแล้วลูกน้องน่ะ แป๊บเดียวแหละประเทศไทยนะหาลูกน้องนะ แต่ทีนี้ป้าเป็นคนเรื่องเยอะนะ เวลาที่จะเป็นลูกน้องป้าต้องฉลาด ต้องสะอาด ต้องตรงต่อเวลานะ ป้าเรื่องเยอะนะ ต้องเป็นคนมีระเบียบ เป็นคนมีวินัยนะ เสื้อผ้าหน้าผมต้องสะอาด ป้าเรื่องเยอะ ป้าเลือกเยอะ แต่ถ้าเกิดมาสกปรกอย่างนี้ ไม่ฉลาดตอบป้าไม่ได้ ถามตอบ ตอบช้า โกหกป้า ขี้ขโมยของ ป้าก็ไม่เอา เพราะฉะนั้นป้าหาลูกน้องป้าหายากเพราะป้าเรื่องเยอะค่ะลูกขานะ ถ้าเกิดแบบสมมุติว่า ถ้าเกิดคนเขมรเนี่ย ขาว สะอาด ฉลาด ถามอะไรตอบปุ๊บปั๊บ เป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคนกตัญญูนะ เป็นคนสะอาด มีระเบียบ มีวินัย ตรงต่อเวลา ไม่ต้องหรอกลูก ป้านะทำ work permit ให้เลย ทำ MOU ให้เลย จ่ายค่าที่พัก จ่ายค่าข้าวให้เลย แต่หนูมีความสามารถมากพอที่จะเป็นลูกจ้างป้าได้หรือเปล่าลูก